สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วนะคะ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการค่ะ วันนี้ออยมี Accord คันสวยมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ สีดำตัว สองจุดศูนย์ E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัว Minor Change นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ น้อยมากๆเลยค่ะ สภาพรถก็ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประวัติเดิมเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของมือเดียว แล้วก็ใช้งานมาดีมากๆค่ะ ประวัติเข้าศูนย์ดีมากๆเลยนะคะ ราคาตั้งคันนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า แล้วลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะ ที่มีเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มหรือว่าฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้โนดาวน์ไปเลยค่ะ พร้อมรับแคมเปญพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ ปี แล้วก็ผ่อนนานสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวด แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวออยพาชมรถรอบๆคันกันนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นยังไง เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยค่ะ คันนี้เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าสภาพดีมากๆเลยนะคะ สีดำมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเก็บสีเก็บงานสภาพดูดีมากๆนะคะ ล้อยางนะคะ ยางปีใหม่นะคะ ดอกยางยังดีอยู่ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบเข้ามาดูเลยนะคะ สีดำมีคันเดียวเท่านั้นค่ะ สภาพภายในนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กิโลค่ะ เดี๋ยวออยซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เลขไมล์ตัวนี้จะเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า ด้านท้ายนะคะ ออกแบบมาดีไซน์มาค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะคะ รถสวยดูดีนะคะ ค่ะ เราชมรถรอบๆคันกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Accord คันนี้นะคะ สีดำนะคะ สภาพดีมากๆเลย ยังไงลูกค้าต้องการทราบประวัติเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ เดี๋ยวออยพาเช็คประวัติเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ คันนี้โนดาวเลยค่ะ แล้วก็ผ่อนได้นานสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะคะ พร้อมรับแคมเปญพิเศษนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนเลยค่ะ ยังไงต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่ได้แจ้งไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือติดต่อที่สายด่วน Summit Honda Connect นะคะ หนึ่งสามสามสี่ ได้เลยค่ะ ยังไง หรือ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษานะคะ โชว์รูมออยเปิดทุกวันทำการเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ จนถึง หกโมงเย็นค่ะ ยังไงต้องการเข้ามาหรือว่าต้องการ location ยังไงทัก inbox เข้ามาได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Summit Honda ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออยนะคะ ขอจบการนำเสนอ Accord คันสวยไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ